สิเข้าพรรษาว่าติโครงการปีนี้
ก็ว่าจังซั่นล่ะให้พักตับพักไตนี่แม่เว้ย
โอสาธุจะแม่นข่อยดีใจเด้
ศีลห้าก็สิเอาทุกข้อ
พุ่นน่ะ
กาเมนี่สิบ่ประพฤติผิดในกาม คือจังบ่เฮานอนนำกันนี่ ต่อไปเลิกเลยสามเดือน
โอ้ยจะแม่นดีหลายฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 
แม่นยัง
ศีลข้อสามนี่ แต่ว่าเจ้าสิบ่นอนนำข่อยแม่นบ่
เออแล้วซั่นตัวข่อยสิต้องเฮ็ดให้ได้ภายในสามเดือนนี่
ว้าย ว้ายเจ้าสิเฮ็ดหยังปานนั้นเอาแต่สุราข้อเดียวก็พอแล้วเว้าปานสิเป็นธรรมยุทธ์แท้
แน่ผู้นึงละตั้งใจไว้ล่ะ มันสิได้บุญบ่ซั่น
ภาษาเขาภาษาซื่อๆสิวุ่นวายหยังมากมายเอาข้อเดียวนั่นละ ข้ออื่นก็เอาไว้ได้แหมสิมาเป็นคนดีอย่างยามนี้ยามอื่นคือบ่เป็นสิตายบ่
เอา